Take me away. I wanna run to you every night.
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเช้านี้ก็มาพบกับมามี Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้มามีก็จะมาอัปเดตราคาข้าวเปลือกอีกแล้วค่ะทุกคน แต่ไม่ใช่ราคากลางนะ วันนี้มามีจะมาดูราคาจริงหน้าโรงสีรับซื้อข้าวบ้างเนาะหน้าร้านรับซื้อข้าวบ้างว่า ราคาจะห่างไกลกับราคากลางมากน้อยแค่ไหนเนาะหรือว่าราคาสูงกว่าไม่แน่นะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามีด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเด้อนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมามีค่ะมามีจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะชาวนาคนนี้จะได้สู้ต่อไปค่ะทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูค่ะทุกคนนะ บรรยากาศก็ดีๆค่ะเช้านี้ มาดูค่ะราคาข้าวจะเป็นอย่างไรเนาะเริ่มกันที่รายการแรกกันก่อนนะทุกคนนะข้าวเปลือกเจ้าค่ะทุกคนค่ะหรือว่าข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าก็ได้นะทุกคนราคาตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทค่ะทุกคนค่ะนะหรือคิดเฉลี่ยทุกคนกิโลละ สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ค่ะทุกคนเออราคาดีแบบนี้อีกสามเดือนข้างหน้าขอนะทุกคนขอให้ราคาแบบนี้อย่าต่ำกว่านี้เลยนะตันละหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดสองหมื่นไปเลยอย่าให้ต่ำกว่าหมื่นสี่เนาะภาวนาล่ะนะคะชาวนาคนนี้ภาวนาละขอนะคะอีกสามเดือนข้างหน้าเนี่ยบ้านหมามีก็จะเกี่ยวพวกที่เป็นข้าวเจ้าดอนนะทุกคนอ่านะคะข้าวเจ้าดอนเนาะนะที่แบบข้าวอายุสั้นน่ะจะเริ่มเกี่ยวกันนะคะนะวันวันอย่าอย่าอย่าลงนะ <laughs> อ่ะทุกคนเดี๋ยวดูรายการต่อมาที่เป็นข้าวเหนียวกันบ้างค่ะนะเป็นไปตามแนวโน้มค่ะทุกคนข้าวเหนียวกขหกราคาตันละ เก้าพัน บาทค่ะนะคะหรือเฉลี่ยกิโลละเก้าบาทปรับเพิ่มขึ้นนะทุกคนจากอ่า ช่วงต้นเดือนที่แล้วช่วงต้นเดือนที่มามีได้อัปเดตไปในราคาที่เป็นหมู่บ้านนี่แหละนะคะนะปรับขึ้นมานะปรับขึ้นมาเป็นตันละ เก้าพัน ก็ก็โอเคค่ะเป็นไปตามแนวโน้มว่าเออราคาข้าวเหนียวจะมีการขยับขึ้นเนาะอ่านะคะทุกคนต่อมาค่ะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวกันบ้างค่ะทุกคนค่ะนะราคาตันละ เจ็ดพันเก้าร้อยสิบหก บาทค่ะเอ้ยเกือบถึง แปดพัน นะรู้สึกราคาตัวนี้จะร่วงลงมานะก่อนหน้านี้น่าจะตันละ แปดพัน อ่าแต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะทุกคนเฉลี่ยกิโลละเจ็ดบาทเก้าสิบเอ็ดสตางค์ค่ะนะเออเห็นราคาแล้วเนาะถือว่าอยู่ในระดับดีนะทุกคนไม่ได้ต่ำมากกว่าราคากลางเลยถือว่าสูงด้วยซ้ำนะบางพื้นที่เนี่ยตันละ เจ็ดพันห้าร้อย นะข้าวเหนียวเมล็ดยาวเนี่ย อ่าถ้าทุกคนจำได้ที่มันมีได้อัปเดตได้นำเสนอไปนะจะมีที่บางจังหวัดเป็นตันละ เจ็ดพันห้าร้อย ก็มีนะเออแต่นี่ เจ็ดพันเก้าร้อย แล้วก็ เก้าพัน ถือว่าสวยเลยค่ะนะราคาดีอยู่ค่ะทุกคนนะมามีก็นะ ช่วงอีกสามเดือนข้างหน้าเนี่ยยังให้ราคาปรับขึ้นข้าวเหนียวก็อยากให้ปรับขึ้นด้วยอ่าขี้เหร่ขี้เหร่เลยไม่ต่ำกว่าตันละ เก้าพัน น่ะคือไม่ต่ำกว่ากิโลละเก้าบาทน่ะถือถือว่าอยู่ได้นะอ่าถือว่าแบบเออนะพอได้แบบขายได้ได้ค่ารถเกี่ยวบ้างขายได้ค่าปุ๋ยบ้างนิดหน่อยนะแต่ถ้าต่ำกว่าตันละ เก้าพัน เนี่ยอยู่ยากค่ะทุกคนนะอืมนะก็ก็ยังให้ราคาดีแบบนี้เนาะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงร่วมกันคอมเมนต์ได้นะทุกคนค่ะเนาะร่วมกันคอมเมนต์นะคะนะว่าเออเป็นอย่างไรบ้างที่บ้านของทุกคนมามีลำบากค่ะปีนี้ค่ะเดี๋ยวก็ช่วงนี้ก็วันหยุดยาวเนี่ยก็ได้ปักดำใหม่อีกรอบนะคะนะเพราะว่าที่หว่านไปสองรอบนั้นนะคะมันไม่เกิดกับทุกคนนะเกิดมาก็ไม่ไม่เต็มเม็ดไม่เป็นไม่ไม่ดูแล้วไม่ไม่ไม่โอเคนะคะเนาะก็หว่านใหม่เอาค่ะทุกคนค่ะมามีได้นำเสนอจบลงไปแล้วนะเป็นข้อมูลประจำวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะราคาในหมู่บ้านของมามีนะคะต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จาก ลานรับซื้อข้าวลุงหมูพืชผลนะคะทุกคนอำเภอกุสุมาลย์จังหวัดสกลนครนะคะนะเป็นบ้านของมามีเองเนาะเป็นอำเภอของมามีเองนะคะนะทุกคนอ่าทุกคนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะหากคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเด้ออ่าวันนี้มามีก็ได้นำเสนอจบลงไปแล้วเราพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะคะทุกคนค่ะขอบพระคุณทุกคนมากค่ะบ๊ายบาย